ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของเพื่อสังคมไทยในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะมาอัปเดตข่าวสารการบ้านการเมืองครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงเศรษฐกิจต่างๆนะครับแล้วก็ข่าวคราวนะครับที่เป็นกระแสที่เพิ่งผ่านพ้นไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นก็คือในการลอบสังหารนะครับทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นข่าวนะครับไปทั่วโลกเลยนะครับคุณผู้ฟังก็ในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิตอนนี้อาจารย์ก็ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเอกพลและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับก่อนที่จะไปถึงในส่วนของข่าวที่เป็นกระแสในช่วงที่ผ่านมาครับอาจารย์หลายๆคนเองก็มีการติดตามข่าวทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็รวมไปถึงนะครับเหตุการณ์การบ้านการเมืองในประเทศไทยวันนี้อาจารย์เนี่ยมีเรื่องราวอะไรดีที่จะมานำมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ อืม ครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ก็ปีนี้เป็นปีมหามงคลนะครับ เป็นปีมะโรง
ครับ
ปีมังกร ก็เป็นปีที่โดยเฉพาะยิ่งชาวเอเชีย ชาวจีน ชาวไทย แล้วก็คนเอเชียทั้งหมดแล้วกันเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นปีมะโรง ปีมังกร แล้วก็เดือนกรกฎาคมในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนมหามงคลเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเป็นเดือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีพระราชพิธีมหามงคลนะครับ ในส่วนของทางรัฐบาลก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงมหาดไทยจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งได้ถูกจัดให้ทุกจังหวัดเนี่ยครับ เจ็ดสิบหก จังหวัดเนี่ยได้มีการเชิญคนโทน้ำและตักน้ำ หนึ่งร้อย เจ็ด แห่งจาก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วทั้งประเทศ ได้เชิญน้ำพระพุทธมนต์มาเก็บรักษาไว้ที่ห้องดำรงธรรมชั้นสองที่ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อวันอาทิตย์ สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยนะครับ โดยกระทรวงมหาดไทยได้จัดเจ้าหน้าที่ดูลงดูแลรักษาคนโทน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยตลอดทั้งช่วงกลางวันและก็กลางคืนนะครับ เพื่อเตรียมทำการประกอบพิธีเชิญน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยไปยังวัดพระเชตุพนวิมล ราชวรมหาวิหารหรือวัดโพของเราเนี่ยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยเพื่อจะประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะครับ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยกรกฎาคมเพื่อที่จะทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องใน โอกาสที่พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยนะครับก็ขอให้พระองค์ท่านเนี่ยทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับมีพระชนมายุหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาพอดีแล้วก็เป็นปีมะโรงเป็นปีมหามงคลแล้วก็เป็นปีที่เรียกว่าทั้งชาวจีนชาวไทยชาวเอเชียทั้งหมดเนี่ยก็มีการเฉลิมฉลองกันก็เป็นถือว่าเป็นปีดีปีมังกรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนก็เรียกว่ายินดีปรีดากันอย่างมากมายทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามอย่างที่เราได้อย่างที่คุณเอกพลได้กล่าวไว้ว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากโดยเฉพาะยิ่งถึงเรื่องของการลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่เมืองบัตเลอร์
อืม
ที่รัฐเพนซิลเวเนียอยู่ทางด้านทิศตะวันตกซึ่งผมก็รู้สึกว่าเคยขับรถผ่านเมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นเมืองที่มีประชากรประมาณสักเกือบเกือบจะสองล้านคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีการลอบสังหารโดยมือปืนก็วัย ยี่สิบ ปีชื่อนายโทมัสแมทธิวเนี่ยนะครับก็มีการลอบสังหารนายโดนัลด์ทรัมป์ก็จากเวทีเนี่ยนะครับอดีตประธานาธิบดีเนี่ยวัย เจ็ดสิบแปด ปีก็หลังจากที่ขึ้นหาเสียงได้เพียงไม่กี่นาทีใส่หมวกสีแดงนะครับแล้วก็มือปืนคนเนี้ยนายแมทธิวเนี่ยวัย ยี่สิบ ปีเนี่ยทราบประวัติว่าเป็นเด็กที่เรียนหนังสือดีมากแต่ถูกบูลลี่ส่วนใหญ่ที่มือปืนที่ลอบสังหงสังหารเอาปืนไปอะไรไปใช้เนี่ยก็จะถูกบูลลี่มาโดยตลอดเนี่ยนะครับเป็นเด็กที่เรียนดีมากแล้วก็เรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าจะอยู่สโมสรยิงปืนไรเฟิลด้วยนะครับแต่ยังไม่เรียกว่าไม่ถึงขั้นมือโปรจริงๆเพราะฉะนั้นการยิงครั้งนี้เนี่ยก็เพียงแต่เฉียดใบหูถ้าแม่นมากกว่านี้เนี่ยนะครับถ้าผิดไปสัก
ครับ อืม
สองถึงสาม มิลลิเมตรเนี่ยเท่านั้นเองก็เจาะกะโหลกของนายโดนัลด์ทรัมป์ก็ป่านนี้ก็เรียกว่าเสียชีวิตไปแล้วก็แล้วกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่ารอดนะครับนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เฉียดใบหูข้างขวาแล้วก็หมอบลงทันทีเนี่ยนะครับซึ่งผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยก็หลบทันทีนะครับเฉียดใบหูแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่กี่วินาทีพวก Secret Service ผู้รักษาความปลอดภัยเนี่ยก็เข้ามาอุ้มอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเพียงไม่กี่วินาทีนายทรัมป์เนี่ยก็ลุกขึ้นแล้วก็ประกาศว่าสู้สู้สู้มีเลือดอาบหน้าเนี่ยนะครับก็เรียกว่าทำให้ผู้ที่ไปเรียกว่าไปเชียร์นายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็บอกว่าโอ้มันเรียกว่าวัยเจ็ดสิบแปดเนี่ยยังแข็งแรงอย่างมากมายเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าผมถูกยิงด้วยกระสุนที่เจาะส่วนบนของหูขวา นะครับและในขณะเดียวกันก็เพิ่มอีกสามนัดก็ไปทำให้ผู้ไปฟังนายทรัมป์หาเสียงเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกสองราย ทีนี้ประเด็นสำคัญก็รู้สึกว่าทั้งประธานาธิบดีโจไบเดนทั้งบารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันแล้วก็ผู้นำทั่วโลกก็ประณามการลอบสังหารในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าทำให้เรียกว่าคะแนนนิยมของนายทรัมป์เนี่ยก็ได้คะแนนมากมายแต่ในขณะเดียวกันผมเพิ่งสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเมืองอเมริกันและนักวิชาการทางด้านการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยก็บอกว่าในช่วงหลังจากนั้นเนี่ยเพียงหนึ่งหรือสองสามคืนเนี่ยคะแนนของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็พุ่งชนะนายโจไบเดนเนี่ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยคะแนนนิยมของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ drop หรือเรียกว่าตกลงมานะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยคะแนนนิยมของนายโจไบเดนกับนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแน่นอนนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคะแนนสูงกว่านายโจไบเดนเนี่ยน่าจะประมาณแปดถึงสิบกว่าจุดเท่านั้นเองเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่หมายความว่าถ้าถอยหลังไปในเรื่องการโต้วาทีครั้งแรกผมเชื่อว่าคุณเอกพลคงจำได้
ครับ
ก่อนโต้วาทีครั้งแรกเนี่ยนะครับที่เราเคยคุยกันก่อนเนี่ยก่อนการโต้วาทีครั้งแรกเนี่ยคะแนนของโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสูสีกันมากสี่สิบแปด สี่สิบเก้าเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่หลังจากการโต้วาทีครั้งแรกเนี่ยนะครับคะแนนของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสูงขึ้นมาประมาณ หกสิบเจ็ด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มากกว่านายโจไบเดนอีกเนี่ยนะครับแต่ถามว่าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เรียกว่าหลังจากนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถูก assassination หรือถูกลอบสังหารเนี่ยก็ทำให้คะแนนมันสูงขึ้นมาแต่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยผมก็สังเกตดูข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น จาก เอ บี ซี ซี บี เอส Al Jazeera เนี่ยรู้สึกว่าเขาอยากที่จะให้นายโจไบเดนเนี่ยประกาศถอนตัว
อืม
เนื่องด้วยอายุ แปดสิบเอ็ด จะ แปดสิบสอง แล้วนะครับ
ครับ
และก็บอกว่าน่าที่จะให้โจไบเดนเนี่ยประกาศถอนตัว แต่เพิ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุม convention ของพรรครีพับลิกันเนี่ยที่มิลวอกกี้วิสคอนซินเนี่ยก็บอกว่าให้ทรัมป์เนี่ยเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันพร้อมทั้งนายแวนซ์เนี่ยซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเป็น senator หรือเป็นผู้ว่าการรัฐโอไฮโอเนี่ยให้ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีแสดงว่าไม่ได้ส่งนางแคมราแฮร์ริสเนี่ยนะครับชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีแล้วก็เป็นตัวแทนผู้ชายทั้งคู่นะครับให้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีแสดงว่าพรรครีพับลิกันเนี่ยแน่นอนแล้วว่าส่งนายโดนัลด์ทรัมป์กับนายแวนซ์เนี่ยเป็นชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีและเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับก็ยังไม่มั่นใจว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยจะส่งนายโจไบเดนลงหรือไม่เพราะว่าจากสังเกตการสื่อมวลชนทุกสำนักเนี่ยบอกว่านายโจไบเดนเนี่ยรู้สึกว่าอายุเยอะเกินไปแล้วแล้วก็เรียกว่าสังขารไม่ค่อยเที่ยงแล้วเนี่ยนะครับอาจจะพยายามที่จะ ไม่สนับสนุนให้โจไบเดนเนี่ยชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างไรก็ตามนายโจไบเดนเนี่ยเขาบอกว่าผมจะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งนี้ให้ได้แต่ถามว่าวันที่ห้าพฤศจิกายนเนี่ยมันก็ยังมีตัวเลขพวก swing state เนี่ยคือรัฐที่ยังเวียงเวียงกันอยู่เนี่ยว่ายังไม่ตัดสินใจไม่แน่ไม่นอนว่าจะเลือกนายไบเดนหรือเลือกนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับดังนั้นวันที่ห้าพฤศจิกายนเนี่ยก็ต้องดูกันนะครับว่าคะแนนสงสารในทรัมป์ที่ถูกลอบสังหารอันเนี้ยมันยังมีอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็คะแนนที่เรียกว่าก็ยังสงสารในโจไบเดนอยู่เพราะฉะนั้นอารมณ์ในครั้งนี้เนี่ยคะแนนสงสารเนี่ยมันเป็น emotional มันเป็นอารมณ์ทางด้านจิตวิทยานะครับเพราะฉะนั้นก็ผมยังไม่มั่นใจนะครับแต่ในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้านายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีคะแนนสูงกว่านายโจไบเดนเนี่ยอันนี้ผมใช้คำว่าแน่นอนนะครับแล้วก็นายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ได้เป็นตำแหน่งประธานาธิบดีแต่ผลกระทบเนี่ยนะครับขออนุญาตพูดยาวนิดหนึ่งว่าถ้านายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะว่า ประเทศอเมริกาก็จะกลับไปสู่สภาวะเดิม หรือไม่อย่างไรเหมือนอย่างครั้งแรกที่เขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะต่อต้านในเรื่องของคนผิวสีเขาจะต่อต้านในเรื่องของประเทศจีนต่อต้านในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเหมือนกับคล้ายๆว่าเขาจะปิดประเทศเลยอะไรเช่นนั้นเนี่ย
อืม ครับ
แต่ถามว่าถ้าเขากลับมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองเนี่ยประเด็นสำคัญอย่างนี้ครับเขาจะเปลี่ยนนโยบายหรือเปล่าในการบริหารประเทศเขาจะเปลี่ยนนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือไม่เขาจะเปลี่ยนนโยบายในความสัมพันธ์กับประเทศจีนหรือไม่อย่างไรเพราะว่าประเทศประเทศจีนวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่าสภาวะเศรษฐกิจจีนก็ไม่รุ่งโรจน์หรือสดใสเหมือนอย่างหลายๆปีที่ผ่านมาเดี๋ยวจะคุยให้ฟังดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนนโยบายก็ได้อาจจะเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอาจจะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าเศรษฐกิจทั่วทั้งโลกวันนี้ทั้งอังกฤษทั้งสหภาพยุโรปทั้งญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแม้กระทั่งประเทศลาวเนี่ยมันก็ไม่สดใสรุ่งเรืองสักเท่าไหร่แต่ในเรื่องของการลอบสังหารประธานาธิบดีเนี่ย นายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแล้วก็นายโทมัสแมทธิวเนี่ยถูกวิสามัญวัยเพียงยี่สิบปีเท่านั้นเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ใหญ่โตและก็ถูกประณามไปทั่วทั้งโลกเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเอาละเป็นเรื่องที่เราก็ต้องติดตามกันต่อไป
ครับ
ในขณะเดียวกันครับมาดูการเมืองไทยพรรคก้าวไกลเมื่อวันพุธที่สิบเจ็ดก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าจะพิจารณายุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคแต่พรรคก้าวไกลก็ต่อสู้เด็ดขาดดีเหมือนกันเนี่ยนะครับส่งพยานหลักฐานหลักฐานทั้งเอกสารพยานบุคคลอะไรต่างๆมีทั้งนักวิชงนักวิชาการต่างๆมากมายเนี่ยดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็ รับพยานหลักฐานพยานบุคคลมากมายทีเดียวนะครับก็รับไว้พิจารณาพยานหลักถงหลักฐานต่างๆและก็บอกว่าจะวินิจฉัยพยานหลักฐานต่างๆและก็จะวินิจฉัยวันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดกันง่ายๆก็คือยื้อและเลื่อนไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งในวันที่เจ็ดสิงหาคม
ครับ
ในครั้งนี้นะครับก็คงจะต้องดูกันละว่าเอาละพรรคก้าวไกลจะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบก็คงจะต้องดูกันในขณะเดียวกันเรื่องเงิน Digital Wallet เนี่ยที่เราก็รอคอยกันมาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับจนทุกคนก็พูดกันภาษาบ้านๆเนี่ยนะครับก็หายากกันแล้วล่ะมีได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เนี่ยแต่ในเรื่องของรัฐบาลเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งท่านนายกเศรษฐาทวีสินและก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ตกปากรับคำว่าได้แน่นอนนะครับประมาณ
ครับ
ห้าแสนกว่าล้านบาทเนี่ยแต่ก็ลดจาก ห้าแสนล้านบาทเนี่ยมาจำนวนถึง สี่หมื่นห้าแสน กว่าล้านบาท แล้วก็มีการลดในเรื่องเปิดโอกาสเปิดออปชั่นให้มากมายที่จะเรียกว่าแทนที่จะซื้อมือถือไม่ได้ก็น่าจะซื้อได้แล้วล่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านได้ไปสภาครั้งแรกเมื่อวานนี้วันพุธเนี่ยนะครับไปชี้แจงแถลงบอกว่าจะของบประมาณเพิ่ม หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาทเนี่ยนะครับจากปีงบประมาณหกแปดนะครับก็ส่วนจะได้หรือไม่ได้ผมก็เชื่อมั่นว่าได้แน่นอนเพราะเสียงในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็มีมากอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเอาละเป็นเรื่องที่ดีที่รัฐบาลมีความจริงใจและวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยยังไม่ได้สตังค์นะครับเพียงแต่ว่าเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนไปลงทะเบียนที่จะได้รับเงินเนี่ยแต่มีข้อจำกัดมากมายต้องอายุสิบหกปีขึ้นไปจะต้องมีเงินเดือนไม่ต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้มีเงินฝากบัญชีในธนาคารเท่านั้นเท่านี้ก็มีข้อจำกัดมากพอสมควรดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ต้องลงทะเบียนก่อนในวันที่หนึ่งสิงหาคมแต่ยังไม่ได้เงินในเรื่อง Digital Wallet ส่วนจะได้เมื่อไหร่ยังไงก็คงจะต้องรอกันตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันครับสมาชิกวุฒิสภาวันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาผมเชื่อว่าคุณเอกพลก็ดีท่านผู้ฟังก็ดีที่เป็นคอการเมืองก็คงได้ติดตามก็มีการรายงานตัวจบสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็เรียกว่าจะตรวจสอบคุณสมบัติละว่าใครเรียกว่ายื่นเอกสารเท็จหรือไม่เท็จอย่างไรเรื่องคุณหมอคนนั้นผมไม่ขอไปแตะต้องกันแล้วกันเพราะว่าเธอก็น่าสงสารนะถูกรุมพอสมควรแล้วล่ะนะครับก็อาจจะถูกสอยหรือไม่ถูกสอยก็คงจะต้องมีการติดตามกันต่อไป
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องนี้ทีนี้ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับก็คือว่าในวันที่ยี่สิบสามวันอังคารหน้าเนี่ยเขาก็จะมีการประชุม มีการเรียกตัวทั้งหมดเนี่ยจำนวนสองร้อยท่านที่เป็นตัวจริงเข้ามาประชุมกันมีการเรียกประธานชั่วคราวมาประชุมกันซึ่งก็อาจจะเป็นรู้สึกพลเอกยุทธนาภักดีหรือใครก็ตามแต่เนี่ยแล้วก็จะมีการเลือกประธานตัวจริงซึ่งประธานตัวจริงอันนี้เป็นการวิเคราะห์เนี่ยนะครับเห็นบอกว่าน่าจะได้พลเอกเกรียงไกรซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สี่แล้วก็เป็นเพื่อนเรียนวปอรุ่นเดียวกับคุณอนุทินชาญวีรกุลท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นท่านมงคลอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์นะครับแล้วก็สนิทกับพรรคภูมิใจไทยพรรคสีน้ำเงินอย่างมากมากทีเดียว ซึ่งถามว่าวิเคราะห์เนี่ยนะครับว่าจะเป็นใครเนี่ยก็มีสองท่านเท่านั้นเองที่น่าจะเป็นตัวตึงตัวเต็งที่จะได้เป็นประธานวุฒิสภาส่วนรองประธานเนี่ยนะครับก็บอกมีสวพันใหม่นะครับพยายามที่จะวิ่งเต้นอย่างมากนะครับว่าจะได้เป็นหรือไม่เป็นผมว่าน่าจะเป็นสุภาพสตรีหนึ่งท่านและเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งท่านก็คงจะต้องดูกันนะครับแล้วก็จะมีการเลือกกันจริงๆเนี่ยวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับก็คงจะต้องดูกันเนี่ยนะครับแล้วก็ส่วนจะสอยหรือไม่สอยอาจจะต้องสอยเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตรวจสอบเอกสารอันไหนจริงอันไหนเท็จนะครับว่า คนที่จะจบมาจากสถาบันนั้นจริงหรือไม่จริงตรวจสอบคุณสมบัติอะไรต่างๆไม่จำเป็นต้องจบด็อกเตอร์แล้วครับจบแค่ป สี่เนี่ยก็สมัครได้
อืม
อันนี้ก็คงจะต้องดูกันนะครับการประชุมสมาชิกวุฒิสภาแต่ก่อนที่จะถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยผมคิดว่าและการเลือกจริงๆสามสิบกรกฎาคมผมว่าปลายเดือนนี้เนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยกกตเนี่ยต้องตรวจสอบให้เด่นชัดเลยว่าคุณสมบัติของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ถ้าจะสอยต้องสอยตอนนั้นจริงๆแล้วก็ให้มีการเอาตัวสำรองทั้งหมดเก้าสิบเก้าท่านเนี่ยเอาขึ้นมาสำรองให้ได้เนี่ยให้เป็นตัวจริงให้ได้ก็คงจะต้องฝากกันในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันครับมาคุยกันถึงเรื่องของดินเนอร์กันบ้างมีการเฉลิมฉลองกันคงไม่ได้เฉลิมนะฮะเป็นแค่ฉลองกันกินข้าวกินข้าวกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลครั้งที่สามที่โรงแรมปาร์คไดเลิศ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นเจ้าภาพซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยก็เป็นหัวหน้าพรรคร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเป็นเลขาธิการพรรคแต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ได้ไปร่วมด้วยพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ได้ไปร่วมด้วยส่งแต่เพียงคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยไปร่วมเท่านั้นเองนะครับทุกพรรคก็ไปนะครับก็ร่วมรับประทานรับประทานอาหารกันนะครับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ไปร่วมด้วยนะครับก็เป็นข่าว ทุกสถานีโทรทัศน์วิทยุวงวิทยุก็มีการรายงานกันนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเอาละเป็นเรื่องที่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับทีเนี้ยเราก็คงจะต้องดูกันว่าเอาละในเรื่องตรงนี้จะเป็นยังไง
ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านก็ดีใจมากที่ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับบอกว่าน่าภูมิใจมากที่ติดอันดับสวยที่สุดอันดับที่สี่ของ ทางธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายมรดกทางวัฒนธรรมเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวานะครับติดอันดับสี่นะครับบอกภูมิใจมากที่บ้านเราเนี่ยติดอันดับสี่รองลง จากนิวซีแลนด์จากกรีซและก็อิตาลีการจัดอันดับเนี่ยเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบอกว่า มองจากในเรื่องเสน่ห์ทางธรรมชาติยังมีมรดกทางวัฒนธรรมและเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาสถานที่ท่องเที่ยวถนนพลุกพล่านมากไปจนถึงชายหาดอันเงียบสงบของภูเก็ตอะไรต่างๆผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะซุกซนอยู่อายุก็ยังไม่เยอะมากเนี่ยนะครับผมก็เป็นคนที่ชอบไป รับประทานรับประทานอาหารตามสตรีทฟู้ดเนี่ยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลูกน้องที่บ้านเนี่ยก็ไปเดินถนนเยาวราชถนนเยาวราชหลังจากเกิดไฟไหม้ที่ตรอกโพเนี่ยปรากฏว่าเยาวราชเมื่อคืนเนี่ยคนแน่นเอียดเลยเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวและคนไทยเนี่ยหลังจากกระแสของลิซ่าเพลง
ครับ
Rockstar ของเธอเนี่ยนะครับปรากฏว่าคนแน่นเอียดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันจะจริงจะเท็จผมก็ไม่ทราบได้เขาบอกว่าที่ตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยเงียบเหงามากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะจริงจะเท็จขนาดไหนเนี่ยมันจะเป็น fake news หรือไม่ fake news เนี่ยบอกตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยมากจนโฆษกรัฐบาลเนี่ยก็ออกมาทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยททท.ก็บอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับตลาดน้ำอัมพวายังมีคนท่องเที่ยวอยู่และผมก็ได้สัมภาษณ์ผมมีเพื่อนๆชาวต่างชาติอย่างมากบอกฝรั่งบางค่าเนี่ยชอบอาหารไทยมากสตรีทฟู้ดยังท่องเที่ยวมากทั้งเมืองเชียงมงเชียงใหม่ทั้งภูเก็ตทั้งกระบงกระบี่เนี่ยก็ยังท่องเที่ยวอยู่อย่างมากมายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาดู YouTube ก็ดีดู Facebook ก็ดีเนี่ยโอเคว่าอย่าไปเชื่อข่าวข่าวในลักษณะนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าอาจจะไม่เป็นจริงก็เป็นได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าตลาดอัมพวาเนี่ยแล้วก็เมืองท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็ยังมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามานะปีนี้น่าจะประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า ล้านคนนะครับก็อยากที่จะให้ดูในเรื่องตรงนี้นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันไปดูถึงอย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่ถึงเรื่องเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วประเทศจีนเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยปีนี้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะโตประมาณ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปรากฏว่าเศรษฐกิจจีนในไตรมาสที่สองเนี่ยคือหกเดือนแรกเนี่ยโตเพียง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองต่ำกว่าคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับข่าวรอยเตอร์เนี่ยก็บอกว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนเนี่ยหรือ เอ็น บี เอส เนี่ยบอกว่าจีนเผยแพร่ข้อมูลเนี่ยตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยอย่างเป็นทางการเลยเนี่ยนะครับบอกว่าเศรษฐกิจจีนไตรมาสที่สองเนี่ยโตเพียง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไตรมาสเดียวเนี่ยชะลอตัวลงจากอัตรา ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกของปีนี้ ซึ่งผู้กำหนดนโยบายของจีนการที่จะกระตุ้นอุปสงค์เนี่ยนะครับในเรื่องของดีมานด์เนี่ยในประเทศเนี่ยท่ามกลางสภาวะถดถอยอย่างยืดเยื้อของภาคอสังหาริมทรัพย์ก็คือภาคที่ดงที่ดินที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับ อัตราการเจริญเติบโต สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นอัตราที่ช้าที่สุดนับตั้งแต่ในไตรมาสแรกของ สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วและต่ำกว่าคาดการณ์ของบรรดานักเศรษฐศาสตร์และนักวิเคราะห์ประเด็นสำคัญพูดกันภาษาบ้านๆเลยเนี่ยครับ จี ดี พี ของจีนเนี่ยในอดีตเคยโต เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแต่ในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับโดยเฉพาะยิ่งอเมริกาสหภาพยุโรปถ้าไปดูในเรื่องของอังกฤษเนี่ยนะครับก็ไปดูผมก็ดูจาก YouTube เหมือนกันแล้วก็ผมก็มีพรรคพวกเนี่ยเดินทางไปอังกฤษมากมายไปฝรั่งเศสไปอิตาลีเนี่ยถนนแฟชั่นแฟชั่นทั้งหลายอย่างบอนด์สตรีทเนี่ยนะครับอย่างออกซ์ฟอร์ดสตรีทอย่างเมแฟร์อย่างไนท์บริดจ์เนี่ยถนนหนทางร้านค้าเนี่ยปิดกันอย่างมากมายทีเดียวเนี่ยครับอันนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ fake news นะครับแล้วก็ร้านแฟชั่นแฟชั่นทั้งหลายเนี่ยปิดมากมายนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีปัญญาไปเที่ยวมันเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยแล้วก็เปราะบางกระทั่งญี่ปุ่นก็ดีฮ่องกงเลยสินค้าแพงอย่าไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวเซินเจิ้นไปเที่ยวกวางโจวน่าจะดีกว่าคนไทยก็แห่กันไปแม้กระทั่งที่เศรษฐกิจที่ประเทศลาวก็ดีเนี่ยคนไทยก็ไม่ไปเที่ยวกันแล้วเนี่ยนะครับมันเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจที่มันถดถอยฝรั่งเศสก็เช่นเดียวกันบวกกับข่าวเรื่องของอาชญากรรมการปล้นการชิงโฮมเลสผู้ไร้ที่อยู่อาสมอาศัยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจโลกดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าประเทศจีนเนี่ยปีนี้เศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยผมว่าน่าจะโตไม่เกิน สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเท่านั้นเองดังนั้นนะครับผมคิดว่าสภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งอัตรา จี ดี พี เนี่ยปีนี้น่าจะคาดการโต ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนหลังก็บอกว่าโตเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ จนล่าสุดมาโต สามเปอร์เซ็นต์ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยแบงก์ชาติก็ดี ไอ เอ็ม เอฟ ก็ดีธนาคารโลกก็ดีเนี่ยก็คาดการณ์อย่างนี้ครับคุณเอกพลครับ บอกว่าอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยปีนี้เนี่ยน่าจะโตเพียง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองมันเกิดจากสภาวะทั้งภายในประเทศทั้งต่างประเทศอสังหาริมทรัพย์ตลาดหุ้นตลาดทุนตลาดภาคการธนาคารแต่ราคาทองคำทำไมมันพุ่งเหลือเกินเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสภาวะเศรษฐกิจโลกปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศของเราเนี่ยทั่วทั้งโลกครับวันนี้มันมีเหตุผลที่ทำให้ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจทั้งในไทยและทั้งทั้งโลกคุณเอกพลครับ
ครับและนี่ก็คือในส่วนของข่าวการบ้านการเมืองที่ได้มีการพูดกันอย่างที่อาจารย์ได้มาอัปเดตกันนะครับ วันนี้กับผมในส่วนของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยก็ต้องขอบคุณศาสตราจารย์ดรชัยยายิ้มวิไล นักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิที่มาอัปเดตข่าวสารในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับผมขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ